ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร3ตัวบนนะครับ ตรงๆนะครับ ผมชุดเดียวนะครับ ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ3ตัวบนสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ผมก็ สูตร3ตัวบนนะครับ ก็มีใกล้เคียงอยู่สูตรหนึ่ง นะครับ ก็คือ807นะครับผม นะครับ เข้าแค่2ตัวนะครับ ผมก็มาดูสูตรนี้กันนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับผม นะครับ ในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่น บวกหลักหมื่น บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ นี่ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ บวกหลักแสน บวกหลักหมื่น บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ บวกหลักร้อยบน บวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักหน่วยนะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ก็คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับคำนวณไปด้วยกันนะครับ หลักแสนนะครับ ก็คือ เลข2นะครับ บวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับ ก็คือเลข0บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข3บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ ก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ7หลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ2บวก0บวก0บวก3บวก0บวก0บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6นะครับ เราก็จะได้เลข6นะครับมาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข2บวกหลักหมื่นนะครับ ก็คือเลข0บวกหลัก10บน นะครับก็คือเลข0บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ7หลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ2บวก2บวก0บวก0บวก7บวก0บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ12นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข2นะครับ บวกหลักร้อยบน2ครั้งนะครับก็คือเลข3บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข0บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ7หลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ2บวก3บวก3บวก0บวก7บวก0บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ18นะครับ แล้วก็จะได้เลข8นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบนะครับ ทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ6 2 8นะครับ นะครับเลข6นะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลข2นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข8นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับก็คือเลข8บวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับก็คือเลข0บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข6บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ8บวก0บวก0บวก9ขออภัยนะครับ8บวก0บวก0บวก6บวก9บวก9บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ33นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข8บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข0บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข2นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก8บวก0บวก2บวก1บวก9บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ29นะครับ เราก็จะได้เลข9นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข8นะครับบวกหลักร้อยบน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข6บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข2บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก6บวก6บวก2บวก1บวก9บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 35นะครับ เราก็จะได้เลข5มา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ3 9 5นะครับ เลข3นะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลข9นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข5นะครับก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือเลข3นะครับ บวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับก็คือเลข8บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข3บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ3บวก8บวก8บวก3บวก5บวก5บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ33นะครับ แล้วก็จะได้เลข3นะครับมา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข3นะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข8บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข9บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ3บวก3บวก8บวก9บวก1บวก5บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 30นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข3นะครับเหมือนเดิมนะครับ บวกหลักร้อยบน2ครั้งนะครับก็คือเลข3นะครับ บวกหลัก10บนนะครับก็คือเลข9บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ3บวก3บวก3บวก9บวก1บวก5บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ27นะครับ เราก็จะได้เลข7มาในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ3 0 7นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผม นะครับ เลข3นะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลข0นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข7นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับผมเป็นสูตรระยะสั้น นะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับบางทีสูตรก็ มีการบวกเยอะนะครับบางสูตรก็มีการบวกน้อยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2564 นะครับ นะครับหลักแสนนะครับผมก็คือ เลข 9 นะครับ บวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับก็คือเลข 1บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข 3บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข 7นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ9บวก1บวก1บวก3บวก7บวก7บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ29นะครับ เราก็จะได้เลข9มา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผม หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข9บวกหลักหมื่นนะครับ ก็คือเลข1บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข0บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข9บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ9บวก9บวก1บวก0บวก9บวก7บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ36นะครับ เราก็จะได้เลข6มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข9นะครับบวกหลักร้อยบน2ครั้งนะครับก็คือเลข3นะครับ บวกหลัก10บนนะครับก็คือเลข0บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข9บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ9บวก3บวก3บวก0บวก9บวก7บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ34นะครับ เราก็จะได้เลข4นะครับมา ในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับ9 6 4นะครับ6 4 6 9นะครับผมก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2564 นะครับผม หรือท่านไหนอยากชอบเอาไป ทำแบบ2ตัวก็ได้นะครับผม นะครับแยกเป็นแบบ2ตัวก็ได้นะครับ ผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ